ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เฮ้ วันนี้เราก็ มีช้างมารีวิวนะครับ โอ้โห นี่มี หลายตัวเลยนะครับ แต่ละตัวก็ มีข้อแตกต่างกัน นี่เริ่มจากตัวแรก เป็นช้างแอฟริกานะครับ ก็ ตัวใหญ่ นี่เลย หูของเขากระดิกได้ นี่ปากก็ขยับได้นะครับ อ่ะทดสอบนี่ โอ้ นี่นะครับ เป็นช้างแอฟริกา โอ้ สุดยอด นี่ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สอง เป็นชนิดเดียวกัน นะฮะเป็นชนิดเดียวกัน คนละสีนะครับ Elephant นี่โอ้ว้าว และก็ อันนี้ เป็นช้าง เอเชียนะครับ เอเชีย ช้าง ก็จะรูปร่างลักษณะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ ช้างเอเชียจะตัวเล็กกว่านะครับ รูปร่างก็ แตกต่างกันออกไปมีสองตัวนะครับมีสีเงินกับสี บอล เอ้ยสีเงินกับสีดำ นี่ เดี๋ยวมาเดินคู่กัน เดี๋ยวให้เดินคู่กันนี่ครับนี่ช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย โอ้เป็นฝูงเลย เดี๋ยวเราค่อยปล่อยให้เขาเดิน เดี๋ยวมาดูนี่ช้างน้อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นช้าง ตัวเล็ก นี่ไปเลย ไปเป็นฝูงเลย เขาช้างถ้าหลายตัวเขาเรียกโขงนะฮะ มากันเป็นโขงเลยดูที่ช้างตัวเล็กตัวใหญ่ผสมพันธุ์กัน และนี่คือไฮไลท์นะครับตัวเล็กมาก จิ๋วแต่แจ๋วทุกคนดูนี่สิโอ้ว้าว เฮ้ย วู้ นี่วิ่งไวด้วยเอาไปเลย นี่ไม่ธรรมดานะครับช้างตัวนี้ เอาดู ข้อแตกต่างนะนี่โอ้ยจะไปกินนมจะไปกินนมแม่ มันคิดว่าแม่มันหรือเปล่ามันวิ่งตามเนี่ย นี่ หิวแต่แจ๋วโอเคทุกคนวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ